สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 7 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อะไรยังไงลีโอหวังว่าแข้งผีจะเดินหน้าโชว์ฟอร์มเยี่ยมต่อไปนะ เมื่องานนี้ทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะอดีตกองหลังของฝั่งแมนยูเองนั้น หวังว่าแข้งรุ่นน้องจะสานต่อฟอร์มมันยอดเยี่ยมแบบในเกมที่บุกเสมอลิเวอร์พูลไป 2-2 เอาไว้ต่อไปนะ โดยปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับการบุกเก็บ 1 แต้มจากแอนฟิลด์มาได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าทางด้านของริโอเองไม่อยากจะให้รุ่นน้องเล่นดี แต่ว่านัดนี้ในครั้งนี้แล้วพอถึงเกมถัดไปก็กลับมาแย่เหมือนเดิมอีกครั้ง เมื่อวันนี้วันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมคิดว่าทางด้านของอาโอกาเต้เล่นอย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากผมคิดว่ามาซารุยก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ส่วนดาโลดก็โดดเด่นริโอก็ได้กล่าว แต่ผมเองก็ไม่อยากจะเห็นผลงานดีๆ 7 หรือว่า 8 จาก 10 ในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วไปเหลือเป็นแค่ 4 หรือ 5 จากทั้งหมด 10 ในช่วงสัปดาห์หน้า นั่นคือมาตรฐานเดินหน้าแบบนั้นต่อไป แล้วก็รักษามาตรฐานแบบนี้เอาไว้ มันง่ายที่จะเค้นฟอร์มกลับมาที่แอนฟิลด์สังเวียนที่จะเป็นคำตอบของเครื่องหมายคำถามอย่างแท้จริง แต่การเจอกันกับทางด้านของเซาแธมป์ตันในช่วงสัปดาห์หน้า โดยทางด้านของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับทีมของเขาก็คือ เมื่อผู้จัดการทีมคู่แข่งเดินเข้ามาในออฟฟิศของเขาหลังจบเกมและพูดว่า โอ้โห นักเตะของคุณเก่งมากเลยนะ ทุกคนที่คุณมีนั้นพวกเขาวิ่งเหมือนทีมระดับคอนเฟอเรนซ์เลย เมื่อย้อนกลับไปถึงเรื่องนั้นทำให้แน่ใจได้ว่าทุกอย่างอยู่ในจุดที่ดีทำให้นักเตะเหล่านี้อยู่ในจุดที่ดีในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้สู้กันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผี ปืน รอก่อนอันเวิร์ฟไม่ปล่อยรัมเมอร์ในช่วงตลาดรอบนี้อย่างแน่นอนนะ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะปรยันอันเวิร์ฟนะฮะทีมดังของเบลเยียมจะไม่ปล่อยตัวเซนเน่รัมเมนส์นายทวารดาวรุ่งในตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังได้รับความสนใจจาก2ทีมดังจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยรัมเมนเนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาแทนที่ชองบรูสเตสโดยออกสตาร์ตตัวจริงในช่วงตลอดประมาณ 20 นัดแรกนะฮะให้ทีมเสียไปเพียงแค่ 21 ประตู และก็เตะเซฟจุดโทษได้ถึง 2 จากทั้งหมด 3 ครั้งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์เด็ดและก็อาร์เซนอลเองนั้น2สโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างให้ความสนใจในตัวของนายทวารวัย 22 ปีรายนี้อย่างมาก และก็มีข่าวอาจจะแย่งกันดึงตัวในตลาดหน้าหนาวนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเกรงว่าค่าตัวจะขยับเพิ่มขึ้นไปอีกครั้งในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามทางด้านของชาชาทาโวเรียบรีนักข่าวเบลเยียมรายงานข่าวว่าอันเวิร์ฟจะไม่ปล่อยตัวบราเมนออกจากทางทีมในตลาดรอบนี้ในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยหวังจะเก็บเอาไว้เพื่อจะช่วยทีมในการลุ้นคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ให้จงได้ หลังเคยไปเล่นมาแล้วในฤดูกาล 2023 ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับแมนยูรอได้ไหมวิกเตอร์โยเคเรสเลือกอยู่สปอร์ติ้งจนกระทั่งซัมเมอร์นะ โดยวิกเตอร์โยเคเรสหัวหอกเนื้อหอมสปอร์ติ้งริชมอนด์อาจจะเลือกอยู่กับสโมสรต่อไปจนกระทั่งซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าการย้ายทีมช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้มันค่อนข้างจะยากกว่านะโดยวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของสปอร์ติ้งริชมอนด์อาจเลือกอยู่กับต้นสังกัดต่อไปอย่างน้อยจนกระทั่งซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะมีหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปนะฮะแสดงความสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทัพก็ตามทีซึ่งหอกทีมชาติสวีเดนก็สร้างผลงานได้อย่างสุดยอดกับสปอร์ติ้งด้วยการซัดไปแล้วมากถึง 40 ประตูให้กับสโมสรและก็ทีมชาติด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้เขานั้นได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์เด็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกและก็เรอัลมาดริดที่อยากจะดึงตัวไปร่วมทีมช่วงตลาดรอบ 2 เดือนมกราคมนี้อย่างไรก็ตามแมนยูดูเหมือนว่าจะมีภาษีที่เหนือกว่าทีมอื่นเขาเพราะพวกเขามีบรูเบน อาโมริมกมบังเหียนซึ่งเป็นโค้ชคู่ใจของโยเคเรสที่สามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงนักเตะออกมาได้อย่างเต็มที่กระนั้นกิฟมีสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังรายงานข่าวบอกว่าโยเคเรสอาจจะเลือกอยู่กับสปอร์ติ้งต่อไปอย่างน้อยก็จนกระทั่งซัมเมอร์ปี 2025 เนื่องจากว่าเงื่อนไขหลายอย่างของกองหน้ารายนี้อาจจะทำให้การย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมในครั้งนี้เป็นเรื่องยากก็เป็นได้ทางนี้สปอร์ติ้งมีแนวโน้มนะฮะที่จะขายโยเคเรสในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ว่าสโมสรใดต้องการตัวเขาในช่วงตลาดหน้าหนาวพวกเขาอาจจะต้องทุ่มเงินจ่ายค่าสัญญาที่สูงมากถึง 85 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวก็เป็นได้หรือประมาณ 3,740 ล้านบาทเลยทีเดียวของทางด้านของฝั่งที่จะได้ตัวไปในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะผมไม่ถูกนะฮะราคาค่าตัว85 ล้านแต่ผมว่างานนี้ก็เป็นค่าฉีกสัญญาที่สูงดีกว่าเอาแอนโทนีมาแล้วก็แจ้งเกิดไม่ได้ซะอีกนะครับก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อแมนยูมีปัญหากับความฟิตของนักเตะ2เท่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลแสดงความกล้าหาญในการที่เผชิญหน้ากับด้านของ ยืนหยัดในการป้องกันทีมของเขาเอาไว้ได้ โดยกันนี้ด้านของทางฝั่งแมนยูนั้นสู้สุดใจเพื่อจะคว้าผลเสมอจากลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้พวกเขานั้นอาจจะต้องกังวลใจแล้วเกี่ยวกับความฟิตของนักเตะ สองคนที่ลงเล่นในเกมนี้โดยทีมปีศาจแดงขึ้นนำก่อนจากลูกยิงสุดสวยของลิซันโดมาร์ติเนสและยังคงสู้จนกระทั่งลิเวอร์พูลกลับขึ้นนำจากประตูของโคดี้กักโปและก็โมเมดซาร่าก่อนที่อามัดดิยันโรจะทำประตูตามที่เสมอด้วยการยิงอย่างชาญฉลาดที่มุมล่างหลังจากที่ทำงานดีจากอาเดอันโดกานาโช ที่ลงมาเป็นตัวสำรองโดยแมนยูเองก็จัดทัพให้กับพนักงานบราซุสฮอยรุนนะฮะเป็นกองหน้าตัวกลางซึ่งได้รับเลือกแทนที่โจชัวเซอร์ซีและก็มัชไทเดริกที่ได้ลงเล่นเป็น1ใน3เซนเตอร์แบ็กร่วมกับมาร์ติเนสและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์หลังจากเกมที่ดุเดือดทางแมนเชสเตอร์เอเวอนิ่งนิวรายงานข่าวเลยว่าฮอยรุนเนี่ยเดินเคลื่อนไหวด้วยการท่าทางที่ขาเคล็ดหลังจบเกมในขณะที่เดริกเองก็ออกจากสนามพร้อมกับน้ำแข็งที่ถูกพันเอาไว้ที่ขาของเขาเช่นเดียวกันหากเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นจริงก็จะเป็นข่าวไม่ดีสำหรับทางด้านของเดริกซึ่งเป็นคนทำฟาวล์จนเสียจุดโทษกลางครึ่งหลังโดยเขารีบวิ่งไปปิดปากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในกรอบเขตโทษขณะที่ลูกเปิดเข้ามาแต่ว่าแขนของเขาเองนั้นกลับไปขวางลูกมงของมิดฟิลด์จากไบรตันทำให้บอลไปโดนแขนของเขาพอดิบพอดีโดยซาร่าเองก็ไม่พลาดจุดโทษในครั้งนี้แม้ว่าอังเดรโอนาน่าจะพยายามปัดออกไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายแมนยูก็ได้ผลเสมอในเกมที่มิดเตะหลายคนทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะบรูโน่ เฟอร์นันเดส มานิอาอูกาสเต้และก็คอบบี้เมโนต่างก็ทำผลงานได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ขณะที่มาร์ติเนสยังคงเป็นกำลังสำคัญในแนวรับอยู่ในเวลานี้ โดยการแสดงให้เห็นในเกมนี้ทำให้บรูเบน อาโมริมหัวหน้าผู้ฝึกสอนเองก็รู้สึกหงุดหงิดใจโดยเขาเองนั้นก็รู้สึกประหลาดใจว่าทำไมนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงไม่สามารถจะแข่งขันในระดับที่สูงเช่นนี้ได้เท่ากับเกมอื่นๆในครั้งนี้โดยการนี้ผมได้เลยได้ว่าผมรู้สึกโกรธมากขึ้นจากเกมที่แล้วดังนั้นมันจึงยากที่จะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างอาโมริมก็ได้กล่าวมันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบหรือว่าเทคนิคแต่เป็นเรื่องอื่นๆด้วยและมันยากที่จะเข้าใจสำหรับ มันคือแต้มและผมคิดว่าเราควรจะโกรธและก็ผิดหวังมากกว่าที่เรารู้สึกนะฮะหลังเกมกับนิวคาสเซิลเราต้องรู้สึกผิดหวังจริงๆผมต้องใจเย็นและก็พูดในสิ่งที่ถูกต้องเราเองนั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากถ้าเราลงเล่นกับลิเวอร์พูลทุกวันเราจะทำแบบนี้ได้แต่เราต้องทำแบบนี้กับทุกทีมเราต้องสู้หนักเพื่อจะออกจากสถานการณ์ในครั้งนี้หนีตกชั้นในครั้งนี้ให้จงได้วิธีที่เราสู้และก็แข่งขันอย่างจริงจังนั้นนั่นคือสิ่งสำคัญที่จะไปข้างหน้าผมพอใจกับการเล่นแต่ว่าไม่พอใจกับผลการแข่งขันแต่ผมโกรธมากจริงๆนะกับเกมอื่นๆในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นการคำพูดของบริเวณอาโมริมนะฮะที่ดูแล้วเนี่ยมีแววที่จะเสีย2นักเตะในนัดหน้านะฮะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนั่นเองต้องรอดูกันต่อไปกันว่าเขาจะวางแผนยังไงดี เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แกไม่รอดแน่แมนยูสอจะปล่อย2แข้งส่วนเกินของอาโมริมในตลาดนักเตะมกราคมนี้โดยอยู่ไปก็เท่านั้นเมื่อแมนยูนะฮะดูแล้วเนี่ยสอที่จะปล่อย2แข้งส่วนเกินของอาโมริมพ้นทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งเดลี่เมลนะฮะสื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทีมชั้นนำในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาในเรื่องของการปล่อยมาคัส แรชฟอร์ดและก็แอนโทนี2แนวรุกส่วนเกินของโรเบน อาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสในตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้โดยงานนี้มาคัส แรชฟอร์ดลงเล่นให้กับแมนยูครั้งล่าสุดในยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 6 ออกไปชนะวิกตอเรียพิซเซน 2-1 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาก่อนจะไม่ได้ลงสนามอีกเลยหลังมีข่าวนะครับพร้อมที่จะย้ายทีมออกไปหาความท้าทายใหม่ในครั้งนี้ส่วนแอนโทนีปีกค่าตัว 85.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,720 ล้านบาทก็ได้ลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูแค่ 3 นัดในฤดูกาลนี้โดยที่ไม่ได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกแม้แต่เกมเดียวทำให้จูเนียร์เปโดเชลเอเจนต์ส่วนตัวของเขาออกมาบอกว่าพร้อมรับข้อเสนอย้ายทีมแบบยืมตัวตลาดนักเตะฤดูหนาวล่าสุดแหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าเอซีมิลานยักษ์ใหญ่กันโชเซเรียอาอิตาลีสนใจที่จะยืมตัวนะครับมาคัส แรชฟอร์ดไปเสริมเกมรุกในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังซึ่งแมนยูอาจจะตอบรับข้อเสนอนี้หลังตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,740 ล้านบาทแต่ติดปัญหาค่าเหนื่อยที่สูงถึงสัปดาห์ละ 325,000 ปอนด์หรือประมาณ 14 ล้านบาทในครั้งนี้แค่เท่านั้นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ